ฟี่ เฮ้ยเช้าอันแสนสดใสเฮ้ยเจ็ดโมงเช้าแล้ว โอเคครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมคนเดิมกับพี่แคทกับช่องแคทอีซี่วันครับวันนี้ดูบ้านผมสิโอ้โหวันนี้ผมใช้เวลาในการสร้างบ้านจนเสร็จเลยครับ มา ก็คือวันนี้ผมอยู่บ้านและตอนนี้ก็ได้อาจจะได้ยินเสียงห้องน้ำบ้างโอเคมาเดี๋ยวผมจะแต่งบ้านให้เสร็จต่อ วันนี้ผมเพิ่งจะเปิดเสียงเพลงไว้นะครับ แต่ว่าเจ้าของยังไม่ว่าอะไร ชึบโอเค ซึ่งสิ่งที่ผมจะทำเลยคือจะสร้างหน้าต่าง โอเคก่อนอื่นผมขอไปย่างเนื้อก่อน เฮ้ยหิวข้าวแล้วเนี่ยเฮ้ย ชึบ เอ๊ะสร้างหน้าต่างได้ยังนะ เออผมก็พูดอย่างนี้ไปแหละครับได้แรงบันดาลใจจากพี่แป้งซีบิงครับ และเพื่อจะขอบคุณคนที่ให้แรงบันดาลใจผมอย่าลืมกดติดตามช่องพี่แป้งซีบิงนะครับ โอ้ยร้อน อย่าลืมโอเค อย่าลืมกดติดตามช่อง Easy Cat Easy มาด้วยครับมา โอเคงั้นแต่เดี๋ยวพี่แคทจะไปตัดต้นไม้ตรงตรงนี้ต่อเพื่อจะเอา ต้นไม้มา เพื่อจะเอาไม้มาทำเป็นหน้าต่างให้หมดเลย ขอทำประตู คือมันจะมีมอดด้วยนะครับเป็นมอดรายด้วยครับที่ในเกมนี้ ชุบ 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 นี่ได้หน้าต่างเพิ่มแล้ว โอเคหน้าต่างยังสร้างไม่ได้ โอเคได้แล้ว ดูซิสร้างหน้าต่างได้ยัง เย้ได้แล้ว จุดสร้างเสร็จแล้วไปตัดไม้ต่อ นี่ตัดด้วยมือก็ได้ ได้ไหม ได้ของอะไรไหม โอเคตอนนี้น่าจะหมดแล้วโอเคต่อไปตรง ชึบ ชึบ โอเคล่าสุดท้าย ท้าย ชึบโอเคได้แล้ว และหลังจากที่ผมได้ไม้มาครบแล้ว ผมก็ได้พยายามจะเข้าบ้าน ผมได้ทำการเลือกจะเข้าทางหน้าต่าง และหลังจากนั้นผมก็ได้ไปที่โต๊ะครับที่ยังไม่สมบูรณ์แล้วก็ทำการคราฟหน้าต่างออกมา เพื่อที่ตัวเองจะทำการคราฟหน้าต่าง และหลังจากนั้นก็ออกจากบ้านผ่านทางหน้าต่างแล้วก็คราฟหน้าต่างแล้วก็ดู ซึ่งผมก็ลองจะพยายามจะลองเข้าไปทางหน้าต่างดูสรุปก็คือเข้าได้ครับ โอ้โห ถ้าเกิดว่าเข้าไม่ได้นี่ก็ต้องเข้าทางประตู โอเค ทุกคนเมื่อกี้อาจจะมีการเล่นความเร็วหน่อยโอเคเดี๋ยวจะบอกให้นะว่าผมทำอะไร ผมกินอาหารแล้วก็ได้ขี้ออกมา แล้วหลังจากนั้นผมเนี่ยก็คิดที่จะไปทำฟาร์มตรงนี้สักหน่อย หลังจากนั้นผมก็เลยได้ทำการหยิบหินขึ้นมา เสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการตั้งหินไว้ตรงนี้ ตั้งมันเลย ซึ่งผมก็จะตั้งให้ใหญ่ๆหน่อยแต่ว่า ก็ตั้งได้ และหลังจากที่ทำฟาร์มเสร็จผมก็เดินเข้าไปเพื่อที่จะตัดไม้ต่อ และหลังจากนั้นผมก็เดินไปเดินเดิน เดินไปถึงไม้ และหลังจากนั้นผมก็ทำการตัดไม้ ตัดไม้ แล้วก็ตัด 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 ซึ่งผมก็ทำการเก็บกิ่งไม้รอบๆ หลังจากเก็บกิ่งไม้เสร็จแล้วผมก็เลือกจะคราฟจุดเกิดขึ้นมา หรือก็คือเรียกว่าอันนั้นแหละ เรียกว่าอะไรนะ เออลืมแล้ว งั้นขอเรียกว่า เออไม่รู้ดิ โอเค ผมก็พยายามเข้าบ้าน ซึ่งเข้าทางหน้าต่างได้ ซึ่งผมก็ทำการเอาให้ดาวหนึ่งอันเพื่อที่จะเซฟ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็เซฟเรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมยอมเสียดาวแปดดวง มา เดี๋ยวผมจะไปทำฟาร์มก่อนเลย อ่ะ นี่ รู้ไหมขี้ในเกมนี้มีประโยชน์ยังไง มันทำปุ๋ยได้ครับ ชุบ ครับ โอเค และต่อไปผมจะออกไปผจญภัยนะครับ ผมจะออกไปผจญภัย วันนี้จะเป็นการผจญภัย เลยครับอ่ะ และหลังจากนั้นผมก็ได้ไปเพื่อจะออกไปผจญภัย และในขณะนั้นผมก็จะคราฟโต๊ะครับ ใช่ แต่ว่าผมก็ดันลืม ลืมเตียงนอน บอกว่าจะมืดแล้วด้วย ผมก็เลยรีบกลับบ้านเพื่อจะไปเอาเตียงนอน ซึ่งผมก็ ไม่ได้ ห่างจากบ้านไกลนัก และหลังจากนั้นผมก็พยายามเข้าบ้านทางหน้าต่าง แต่ก็เข้าไม่ได้ เออ เข้าได้แล้ว โอเค หลังจากนั้นผมก็ทำการทุบเตียงนอน โอเค ผมก็ทำการทุบเตียงนอนไปหนึ่งอัน หลังจากนั้นก็ได้ทุบไฟเพื่อที่จะเอามาทำเป็นประโยชน์ และหลังจากนั้นก็ทำการ ออกไปข้างนอกเพื่อไปปักไฟ หลังจากนั้นผมก็ทำการปักไฟแบบนี้เลย และจากนั้นผมก็คิดจะออกไปผจญภัย แต่ว่าผมก็ทำการดูของก่อน ซึ่งผมเลือกที่จะผลิตไฟเยอะๆ และหลังจากนั้นผมก็เริ่มออกผจญภัย แต่ก่อนอื่นผมคิดจะสร้างกล่องก่อน ไม่สิ ผมได้ไปวางเตียงแล้วก็นอน ข้ามวันไปเลย เออ เช้าวันต่อมาผมก็ทำการ ขุดเตียงนอน ขุด แล้วก็ จะออกไปผจญภัยตอนนี้เลย ในขณะที่กำลังจะเดินอยู่ กำลังเดินออกไปผจญภัยอยู่นั้น ผมก็เกิด อยากที่จะสร้างอันนั้นขึ้นมา สร้างกล่อง ซึ่งผมก็ทำการไปขุดหิน ไปขุดหิน แต่ก็เกิดหิวขึ้นมา ผมก็เลยจะย่างเนื้อกินซะหน่อย ซึ่งผมทำการกินเนื้อ แต่ท้องก็ดันเสียอีกแล้ว ท้องดันเสีย และ หลังจากนั้นก็ วางกองไฟเพื่อจะย่างเนื้อ เพราะเดี๋ยวท้องเสียเสียอีก จากนั้นผมก็ได้ขี้มา ก่อนที่ผมเนี่ยจะทำการเดินคิดว่าจะสร้างกล่องซะหน่อย ผมจะทำการทิ้งขี้ไว้แบบนี้เลย เออ ทิ้งแบบนี้เลย หลังจากนั้นผมก็ทำการไปเก็บเนื้อแล้วก็กินทันที ยำยำยำ ซึ่งผมก็ได้รับสถานะความร้อนมา หลังจากนั้นผมก็ทำการขุดกองไฟ ขุดเสร็จแล้ว ผมก็ได้กลับบ้าน โอเคครับทุกคนก่อนจะออกไปผจญภัยผมขอทำอะไรบางอย่างหน่อย นั่นคือผมจะคราฟกล่อง กล่องเพื่อเอาเก็บของที่ไม่จำเป็นมา กลับบ้านไปก่อนที่จะออกไปผจญภัย ท่องโลกกว้างจริงๆ ครับ และหลังจากนั้นผมก็พยายามจะเข้าทางหน้าต่างให้ได้ แต่ว่ารอบนี้เข้าทางหน้าต่างไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชม ผมก็เลยได้ทำการเข้าทางประตูแทน โอ้โหกะจะเข้าทางหน้าต่างหน่อย โอเค แล้วจากนั้นผมก็ทำการไปที่อันนั้นเพื่อจะคราฟกล่อง แต่ว่าไม้ไม่พอ ผมก็เลยจะไปขุดไม้ เพื่อจะเอามาทำกล่อง แต่ด้วยความผิดพลาดของการตัดต่อ ผมก็เลยต้องทำภาคนิ่งไว้แบบนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวจะให้ทุกคนไปดูการเร่งสปีด โอเค แล้วหลังจากที่ผมตัดไม้เสร็จผมก็เข้าบ้านเพื่อจะ สร้างกล่อง ซึ่งผมก็ทำการกดสร้างกล่องอันแรกของผมมา หลังจากนั้นก็วางกล่องไว้ตรงนี้ แล้วก็เก็บของที่ไม่จำเป็น ของที่ไม่จำเป็นแบบที่ผมคิดว่าไม่จำเป็น และหลังจากนั้นผมก็ทำการเก็บของที่ไม่จำเป็นมากมาย ทั้งเก็บดินบ้างอะไรบ้าง เพราะผมมองว่ามันไม่จำเป็นเท่าไหร่ ผมก็ทำการเก็บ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 ของไปเรื่อยๆ เพื่อจะออกไปผจญภัยที่กระเป๋าจะไม่ได้เยอะ หลังจากนั้นผมก็ออกจากบ้านเพื่อจะออกไปผจญภัย และหลังจากนั้นผมก็ทำการออกจากบ้านประตู แล้วก็ทำการออกไปผจญภัยเลย โอเค เอาล่ะ ต่อไปผมก็ทำการออกไปผจญภัยแบบนี้ ผมเดินไปเดินไป เพื่อจะไปผจญภัย และระหว่างทางก็ตัดไม้ด้วย แวะตัดไม้ด้วย เพื่อจะ เอาไปใช้ประโยชน์ หลังจากนั้นผมก็ทำการตัดไม้จนขวานพัง ผมก็เลยทำการคราฟหินมาอีกหนึ่งอัน เพื่อคราฟขวาน หลังจากได้ขวานเพิ่มแล้วเนี่ยผมก็ทำการ จะทำการ ออกไปผจญภัยต่อทันที ผมได้ผจญภัยไปเรื่อยๆ ผจญภัยผจญภัยมา อยากให้ทุกคนเห็นการผจญภัยของผมแบบนี้เลย และหลังจากนั้นผมก็ได้เริ่มออกผจญภัยไปเรื่อยๆ และในระหว่างทางผมก็ทำการ ผจญภัยเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา ซึ่งผมก็เดินทางใกล้แล้วแล้วก็ดูแผนที่ ซึ่งก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นัก ผมกะจะเดินทางให้ไกลๆและจะกลับบ้านให้ปลอดภัยให้ได้ ผมเดินไปเดินไปเดินไป และหลังจากนั้นตัวผมก็ได้เดินทางต่อ ซึ่งตัวผมก็ทำการ เดินทางไปเรื่อยๆจนไปถึงบ่อน้ำอันหนึ่ง ซึ่งในบ่อนั้นก็มีปลาด้วย นั่นน่ะ คิดว่าพวกมันคงไม่ทำร้ายผมแน่นอนผมก็ทำการเดินไป แต่ไม่ทันไรมันดันโจมตีผมครับท่านผู้ชม ผมก็พยายามหนีอย่างสุดชีวิต แต่ท้ายสุด มันก็โจมตีผมผมคิดว่ามันสู้ไม่เข้า ผมจึงไม่มีทางเลือกนอกจากที่จะปิดโฆษณาเพื่อไม่ให้ของตัวเองหาย หลังจากนั้น ผมก็ทำการ ที่จะกดโฆษณา และพอกดโฆษณาเสร็จก็ขอข้ามไปเลยกัน อ่ะ โอเค อย่างนั้นเลยครับ ก็พยายามรอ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  รอให้มันโหลดเสร็จก่อน แล้วก็ดูเน็ตไปด้วย และหลังจากนั้นผมก็ทำการเอาคืนพวกปลาพวกนี้ ตีพวกมันให้ตายให้หมดเลย ตีพวกมันให้ตายเลย นี่แหละ นี่แหละ มาทำกู หลังจากที่วุ่นวายกับไอ้พวกปลาเสร็จ ผมก็ดูต่อ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะแค้นผมไปอีกนานที่ผมฆ่าครอบครัวมัน เพราะว่าครอบครัวมันโจมตีผมก่อน โอเค หลังจากนั้นตัวของผมก็ทำการเดินทางต่อ เดินทางต่อ เดินทางต่อ ซึ่งตัวของผมเนี่ย ได้เดินทางไปต่อครับ เดินทางไปต่อมา เดี๋ยวดูการเดินทางต่อเลย และหลังจากที่ผมได้เดินทางมาไกลแล้วผมก็มาถึงที่ป่าสนแห่งหนึ่ง ผมก็ได้ทำการ เดินไปเดินไปเดินไปเพื่อไปตามหา ของก็คือผมผจญภัยนั่นแหละ และบังเอิญได้ยินเสียงวู้เสียงคนป่า และหลังจากนั้นผมก็เจอหมาป่าตัวหนึ่งผมน่ะก็อยากจะเลี้ยงหมาป่าตัวนั้นโดยการให้กระดูกมัน แต่ว่าตอนนี้ยังเลี้ยงไม่ได้ ผมก็เลยจะตามหาคนป่ามา เพื่อกิน เนื้อมันแล้วก็เอากระดูกไปให้หมา หลังจากนั้นก็ทำการตามหาคนป่า แล้วก็ผมก็เจอกับคนป่าคนหนึ่ง ผมก็ทำการตีคนป่าคนนั้นหลายดอก ตีไปหลายที แต่คนป่านั้นไม่ใส่เสื้อผ้าเฉยเลย ให้มันใส่เสื้อผ้าเนี่ย หลังจากนั้นผมก็ทำการไปเอาของ แต่ว่ามันไม่ drop อะไรเลย อย่างน้อยก็ได้ achievement แต่ผมก็ไม่ได้อะไรเลย ก็คือต้องผลิตหอกแล้วใช่ไหมได้เนี่ย หลังจากนั้นผมก็ทำการหาเนื้อ แต่ก็หาไม่เจอ ผมก็หงุดหงิดเป็น โอเคครับผมคิดว่าน่าจะเดินทางมาไกลแล้วแหละ แต่ผมจะยังไม่กลับบ้านนะครับ ผมจะเดินทางให้ไกลกว่านี้ เพราะผมจะไปผจญภัยไปผจญภัยไปเรื่อยๆเรื่อยๆและหลังจากพูดพร่ำทำเพลงเสร็จผมก็ทำการออกผจญภัยต่อ ซึ่งผมทำการผจญภัยจนฟ้าใกล้มืด ซึ่งผมก็ทำการผจญภัยต่อ ซึ่งผมเนี่ย ได้ไปจนภัย ตามหาของผมทำการผจญภัยผมก็ผมยังได้เอายามากินเพื่อฟื้นฟูเลือดด้วย แล้วหลังจากนั้นผมก็ทำการผจญภัย ผมเนี่ยเลือกจะกระโดดแม่น้ำซึ่งผมก็ต้องดูด้วยว่ามีอะไรอันตรายไหมสรุปคือไม่มีอะไรอันตราย ผมก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ ผมเดินผจญภัยไปมา เดินผจญภัยหลังจากนั้นไม่นาน ผมก็ทำการ จะหยุดตรงนี้เพื่อนอนพักสักหน่อยแต่ว่า ผมก็ต้องผจญภัยต่อไปผมทำการขึ้นเขา ขึ้นหุบเขา ขึ้นหุบเขาไปขึ้นหุบเขามา ขึ้นหุบเขาไปมา และในขณะที่ผมกำลัง ขึ้นหุบเขาอยู่นั้นผมก็ทำการหยิบเตียงนอนขึ้นมานอน ฟี่คลอฟี่และ เช้ามาผมก็ทำการทำเหมือนเดิมเลย ขุดเตียงนอนขุดเตียงนอนแต่ได้สถานะอะไรสักอย่าง หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการ เดินไป เพื่อจะออกไปผจญภัยต่อ ซึ่งผมก็ทำการ เดินหน้าไปต่อ แอมเดินหน้าไปต่อ ผมได้ทำการ เดินหน้าไปเดินหน้ามาเดินหน้าไปเดินหน้ามาเสร็จแล้วก็ทำการลงจากหุบเขา ลงจากหุบเขาตรงนี้เลยครับ เออและหลังจากที่ผมได้ทำการลงมาแล้วเนี่ย ผมก็ทำการไปเจอกับที่ที่หนึ่ง ก่อนที่ในเวลาต่อมาผมจะคุ้นๆที่นี่ผมรู้สึกคุ้นที่นี่มากๆบวกกับว่า อันนั้นด้วยความคุ้นเนี่ย ผมจึง จะลองเปิดแผนที่ดูบอกว่าผมได้เจอกับสถานีดวงดาว ซึ่งผมก็ไปหาสถานีดวงดาวนั้นจากนั้นก็ทำการลงน้ำแล้วก็ว่ายน้ำไปว่ายน้ำไป ว่ายน้ำไปจน ใกล้แล้วแต่พอผมดูแผนที่ปุ๊บอ้าวนี่ผมเดินไปวงกลมจะถึงบ้านแล้วเนี่ยโอ้และหลังจากที่ผมเห็นนั้นผมจึงคิดจะกลับบ้าน ซึ่งก็ เลือกจะกลับบ้านได้เดียวล่ะเพราะว่า ทางนี้แม่งเป็นทางวงกลม โอเคทุกคนทุกคนอาจจะได้ยินเสียงเพลงประกอบแล้วซึ่งผมได้เจอเพลงนี้ในระหว่างการตัดต่อซึ่งมันเหมือนจะกลายเป็นเพลงโปรดของผมแล้วซึ่งอยากรู้ว่าจะมีใน YouTube ไหม โอเคหลังจากที่ผมกินข้าวเสร็จก็ได้รับความร้อนสถานะความร้อนอีกรอบ จากนั้นก็ทำการย่างเนื้อ อีกรอบเพื่อจะ กินเนื้อจะให้อิ่มท้องเลย รอบนี้จะให้อิ่มท้อง จากนั้นผมก็ทำการดูกระเป๋าแล้วก็เอา จอกขึ้นมาไม่สิ เอาไปขึ้นมา หลังจากนั้นก็ทำการกินข้าวต่อสุดท้ายก็หลอดเลือดก็หลอดอาหารก็เต็มผมจะทำการขุดในทันที โอเคแล้วหลังจากที่ขุดเสร็จ ก็ทำการเดินกลับบ้านต่อ และระหว่างทางก็เจอไทเทเนียมเจอของดี ไม่ใช่สิ เจอแร่หินทองแดงต่างหากผมนี่พูดผิดตลอดเลยจากแร่หินทองแดงก็เป็นไทเทเนียมโอเค หลังจากนั้นผมก็เริ่มเดินทางกลับบ้าน เดินทางกลับบ้านไป และก็เดินทางไปจนในที่สุดก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัย ถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วชโยหลังซึ่งประตูหน้าต่างมันดันเปิดครับ ผมจึงพยายามปิด และหลังจากนั้น ผมก็ได้ทำการ
ทุกคนตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้ว ผมไม่นึกเลยนะว่าจะเป็นทางวงกลมอ่ะ ไม่นึกเลยนะว่าทางนี้จะทำให้กลับบ้านได้ โอเคไหนๆก็ไหนๆแล้ว ชึบอ่ะเอาได้เห็นทองแดง ก็เผาได้อันนี้ ได้เห็นทองแดงเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากครับ เราสามารถเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับ
โอเคครับ งั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน แม้ว่าวันนี้จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เราได้เราได้ไปจนไทยที่ไกลๆแล้ว เราก็ได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย